เมื่อพระเอกที่ฉลาดและซื่อบื้อในเวลาเดียวกัน ต้องเข้าไปพัวพันกับปัญหาของสาวๆทั้งห้าคนกำเนิดกลายเป็นความรักที่โคตรวุ่นวาย และใช่ครับผมกำลังหมายถึงอนิเมะแฝดห้าอยู่ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมบูมเองคนเดิม ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงอนิเมะเรื่องคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟ คือก็สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้ว ที่ผมได้สมัครคันชิโร่ไปดูอนิเมะต่างโลก แล้วพอดูจบผมก็เพิ่งคิดได้ว่าการสมัครสมาชิกมาดูเรื่องเดียว มันไม่คุ้ม ผมก็เลยลองหาว่ามีอนิเมะอะไรที่สามารถดูได้เฉพาะในแพลตฟอร์มนี้บ้าง ผลปรากฏคือผมเจออยู่ประมาณสี่เรื่อง และเรื่องนี้ก็คือหนึ่งในนั้น ผมก็เลยจัดดูแม่งเลย แล้วพอดูไปแล้ว ผมรู้สึกว่ามันโคตรน่ามาทำคลิปมาก ทั้งในแง่ดีและในแง่ร้าย ซึ่งจะมีอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวมารอฟังกัน โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะแนว comedy romance มีจำนวนตอนอยู่ที่ สิบสอง ตอน ส่วนคะแนนที่ผมจะให้นั่นก็คือ แปด เต็ม สิบ ในเรื่องย่อจะกล่าวถึงพระเอกของเรา นักศึกษามหาวิทยาลัยโตเกียว ที่ได้เดินทางกลับมาที่บ้านเกิด เพราะคุณย่าของตัวเองได้เสียชีวิตลง แต่พอมาถึงบ้านได้ไม่นาน ตัวของพระเอกก็ได้พบว่ามีสาวปริศนาทั้งห้าคนมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ก่อนที่จะมารู้ทีหลังว่าทั้งห้าคนก็คือพนักงานที่ทำงานอยู่ในคาเฟ่ของคุณย่า ซึ่งตอนแรกเนี่ยพระเอกของเราก็ไม่สนใจกะจะทุบร้านนี้ทิ้งเปลี่ยนเป็นโรงจอดรถ แต่พอได้ฟังเหตุผลของเหล่าสาวๆ แล้วก็ได้รู้ความต้องการของคุณย่าก่อนเสียชีวิต ทำให้พระเอกตัดสินใจเปิดร้านนี้ต่อไป และกะจะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น ซึ่งนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของอนิเมะเรื่องนี้นั่นเอง และก่อนที่ผมจะพูดถึงข้อดีของอนิเมะเรื่องนี้ ก็ขอพูดเกี่ยวกับ first impression ที่ผมมีต่อมันก่อนก็แล้วกัน คือบอกเลยนะ แค่เปิดเรื่องมาได้ประมาณครึ่งตอน ความกำหมัดและความขัดใจ แม่งก็ถาโถมเข้ามาเต็มไปหมดแล้ว คือการมาเจอกันครั้งแรกของพระเอกกับเหล่าสาวๆ มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทำให้เหตุการณ์ที่มันนำเสนอออกมาต่อจากนั้น แม่งดูวุ่นวาย ทะเลาะกันบ้าง ด่ากันบ้าง เถียงกันบ้าง ชุลมุนไปหมด และคือผมอะพอให้อภัยได้ในส่วนนี้ แต่หลังจากผ่านซีนนี้ไปได้เท่านั้นแหละ ความกำหมัดมันจะเริ่มเพิ่มขึ้น ตั้งแต่การกระทำของเหล่าสาวๆ ที่ไม่มีความ make sense ไม่มีความสมเหตุสมผลเชี่ยอะไรเลย คือจริงๆอ่ะมันพอเข้าใจได้ที่ตัวละครมันทำแบบนี้กับพระเอก ก็เพราะว่ามันไม่ค่อยเชื่อใจ แต่ว่าวิธีการของมึงอ่ะมันน่าส้นตีนไปหรือเปล่า พระเอกกูพยายามจะอธิบายอะไรไป อีกฝ่ายหนึ่งไม่ฟัง อีกฝ่ายหนึ่งไม่สน หรือถ้ามันอาจจะสนใจนิดหน่อย แต่สุดท้ายมันก็จะไม่แคร์ และคำพูดที่เหล่าสาวๆแม่งใช้ในการคุยกับพระเอกเนี่ย มันก็โคตรจะโง่และงี่เง่ามากๆ บางครั้งพระเอกกูคุยแบบมีเหตุผลนะ อีกฝ่ายหนึ่งแม่งตอบกลับ โดยที่ไม่สนใจเลยว่าเหตุผลของพระเอกมันคืออะไร คือเหมือนคิดอะไรในหัวได้แม่งก็บ่นออกมาเลย โดยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูดนั้นถูกเสมอ คือยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าสาวๆในเรื่องนี้มันถูกเลี้ยงเอาแบบเอาแต่ใจหรือไงวะ อยากได้อะไรต้องได้ อยากทำอะไรต้องได้ทำ ทำให้พอมาเจอแบบคนที่มีเหตุผลแบบพระเอก การกระทำแล้วคำพูดของเราสาวๆ มันเลยดูโง่ จนผมกำหมัดชิบหาย สองคือ character ของเราสาวๆ คือสาวๆทั้งห้าคนเนี้ยมันจะมี character ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสามในห้าคนนั้นผมโอเค แต่อีกสองคนเนี่ยผมไม่ชอบและก็ไม่โอเคกับมันมากๆ คนแรกคือไอ้สาวหัวฟ้า เธอคนนี้ร่าเริงเชี่ยๆ ร่าเริงสัสๆ ร่าเริงจนไร้ประโยชน์ ความฉลาดแทบจะเป็นศูนย์ เรียกว่าลิงบาบูนยังฉลาดสักกว่า และยังเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการน้อยที่สุดในบรรดาห้าคนเลยก็ว่าได้ สอง สาวหัวม่วง หรือว่าชมพูเธอคนนี้ยอมรับไปนะว่าตอนแรกผมคาดหวังไว้สูง เพราะตอนเจอหน้าครั้งแรก ผมคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนที่มีเหตุผลที่สุดในบรรดาห้าคนแล้ว แต่พอให้ดูจริงๆ เธอเนี่ยคือคนที่ไร้เหตุผลรองจากไอ้หัวฟ้าเลย เพราะเธอคนนี้จะคอยด่าและคอยตำหนิพระเอกบ่อยมาก พระเอกกูเดินผ่านนิดหน่อยไอ้เชี่ยนี่ด่า พระเอกกูยืนมองนิดหน่อย ก็หันมาด่า พระเอกกูเป็นห่วงไปถามสุขภาพ ก็โดนด่า หรือที่มันแย่ที่สุดเลยนะ คือพระเอกบอกว่าเอาล่ะ เราจะช่วยกันเปิดร้านคาเฟ่ ไอ้เชี่ยนี่ก็ยังจะแซะว่าพระเอกอะทำได้เหรอ มีความสามารถเหรอ เออ อย่างน้อยก็ดีกว่ามึงที่เกาะแดกคุณย่าไปวันๆเหรอวะ คือยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยมันโคตรจะไร้เหตุผลและโคตรกำหมัด ไม่รู้เมนมาหรือว่าอะไร อารมณ์เหมือนคนไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ แล้วเผลอไปเหยียบมดตาย ไอ้เชี่ยนี่ก็เลยเดินเข้าบอกว่า เฮ้ย มึงไปเหยียบมดทำไม มดก็มีครอบครัวด้วย อะไรประมาณนั้นเนี่ย เหมือนอยากจะหาที่ระบาย ก็เลยมาบ่นใส่พระเอก ซึ่งมันทำให้กูที่เป็นคนดูอะรู้สึกรำคาญไปด้วยไง จนอยากจะเอาตีนไปถีบหน้ามันสักทีเนี่ย คือผมเข้าใจว่าเมะอะมันพยายามจะนำเสนอว่าพระเอกกับเราสาวๆมันไม่ค่อยถูกกัน แต่ว่าการไม่ถูกกันเนี่ยมันก็ควรจะมีเหตุผลมารองรับหน่อยป่ะ และยังไม่หมด นอกจากเรื่องของตัวละครอีกอย่างหนึ่งที่แม่งทำให้ผมกำหมัดไม่แพ้กัน ก็คือการที่เมะมันพยายามจะนำเสนอว่าสิ่งที่พระเอกทำสิ่งที่พระเอกพูดมันผิด จริงอยู่ที่ว่าบางเหตุการณ์คำพูดที่พระเอกใช้หรือว่าการทำของพระเอกมันดูผิดจริงๆทำให้คนดูมักจะได้เห็นเหตุการณ์ที่พระเอกไปขอโทษอีกฝ่าย แต่ปัญหาเลยคือหลายๆซีนที่เราได้ดูอะดูยังไงก็เห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยแหละแม่งผิด หรือไม่ต่างฝ่ายต่างก็ผิดทั้งคู่ แต่ไงส่วนใหญ่พระเอกกูถึงต้องเป็นคนขอโทษอยู่ฝ่ายเดียวอะ แล้วคุณลองคิดดูนะไอ้เรื่องที่ผมด่าไปก่อนหน้านี้ที่ว่าคำพูดแล้วการกระทำของตัวละครหญิงในเรื่องนี้มันโคตรโง่และไร้เหตุผล นั่นแหละครับพอการกระทำมันโง่และไร้เหตุผล แต่พระเอกที่เป็นคนมีเหตุผลต้องเป็นฝ่ายมาขอโทษมันก็ทำให้ผมกำหมัดชิบหายคือดูไปกัดฟันไปอะ และบางคนที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็อาจจะบอกว่าผมอวยพระเอกในเรื่องเกินไปหรือเปล่า คือผมก็จะบอกเลยนะว่าไม่ใช่อย่างนั้น พระเอกของเรามันก็มีจุดขัดใจแล้วก็จุดบกพร่อง แต่แค่ส่วนใหญ่ตัวละครหญิงแม่งน่ารำคาญกว่า จนกลบข้อเสียของพระเอกไปเกือบหมด เฮ้ยโอเค และนั่นแหละครับ ก็คือความรู้สึกที่ผมมีต่ออนิเมะเรื่องนี้หลังจากที่ได้ดูไปสามตอน ต่อมาเราเปลี่ยนมาพูดถึงด้านดีๆของอนิเมะกันบ้างดีกว่า เพราะหลังจากที่ผมสามารถทนดูสามตอนแรกผ่านไปได้ ข้อดีหลายๆอย่างมันก็จะเริ่มถาโถม จะทำให้ผมรู้สึกประทับใจ มาเริ่มกันกับอย่างแรกคือพัฒนาการด้วยความที่ว่าพระเอกของเรามันเป็นคนที่เก่งนะแต่ว่าเก่งแค่เฉพาะบางด้านเช่นการคิดคำนวณอย่างเงี้ยพระเอกแม่งเก่งมากแต่ว่าในส่วนของการชงกาแฟการบริหารจัดการพระเอกมันไม่เก่งเท่าไหร่ทำให้หลายๆช่วงเราจะได้เห็นพระเอกของเราที่พยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆซึ่งถามว่าเรียนรู้จากใครมันก็แน่นอนอยู่แล้วสาวๆพวกนี้ยังไงล่ะพวกสาวๆแต่ละคนจะมีด้านที่เก่งเป็นของตัวเองบางคนทำอาหารเก่งบางคนชงกาแฟเก่งบางคนเรียกลูกค้าเก่งพระเอกของเราก็เรียนรู้จากสาวๆเหล่านี้ทำให้คนดูได้เห็นพระเอกที่พัฒนาการมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นว่าสาวๆไม่ได้ไร้ประโยชน์ซะทีเดียว ข้อเด่นที่สองคือการนำเสนอด้วยความที่ว่าตอนอ่านชื่อเรื่องบวกกับตอนดูปกผมคิดว่าอนิเมะเรื่องนี้น่าจะคล้ายกับเบนเอสคือเน้นไปที่บริการลูกค้าใช้ชีวิตชิลๆสบายๆแต่พอให้ดูจริงๆปรากฏว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าเมะมันจะเน้นไปที่การบริหารจัดการร้านรวมถึงค่อยๆนำเสนอปมและก็อดีตของตัวละครแต่ละตัวมาให้เราเจอซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าจะเข้ากันได้นะบริหารจัดการก็บริหารจัดการไปสิมึงจะเอาปมของตัวละครมามีเอี่ยวด้วยทำเชี่ยอะไร แต่พอให้ดูไปสักพักเชี่ยแม่งเข้ากันได้เฉยจากตอนแรกที่เราจะได้เห็นพระเอกของเราค่อยๆพัฒนาร้านให้ดียิ่งขึ้นพอผ่านไปช่วงหนึ่งเมะก็จะนำเสนอปมของตัวละครหนึ่งมาและพระเอกก็ต้องเข้าไปแก้ไขและพอช่วยเสร็จแล้วก็กลับมาจัดการคาเฟ่ของตัวเองต่อและพอจัดการไปได้สักพักปมของตัวละครใหม่มันก็เข้ามาคือมันจะสลับไปช่วงๆระหว่างปัญหาของร้านคาเฟ่กับปัญหาของเหล่าตัวละครซึ่งมันไม่น่าขัดใจเพราะอดีตกับปมของตัวละครมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีบางคนอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆอย่างปัญหาที่ตัวเองเจอในมหาลัยหรือว่าบางคนอย่างเงี้ยมีปัญหาครอบครัวกำเนิดกลายเป็นซีนที่เกือบจะดราม่าอะไรประมาณนั้นน่ะคือแต่ละคนจะมีปมและอดีตที่แตกต่างกันให้หลากหลายรสชาติรวมถึงพอปมเหล่านี้ได้รับการคลี่คลายไปที่เรียบร้อยคนดูอย่างเราก็จะได้เห็นตัวละครเหล่านี้เติบโตขึ้นรวมถึงความสัมพันธ์ที่มีต่อพระเอกมันก็จะดียิ่งขึ้น จากตอนแรกสักแต่ด่าพระเอกอย่างเดียวก็จะเริ่มใช้เหตุผลมากขึ้นหรือว่าบางคนที่ทำตัวเย็นชาใส่ก็จะเริ่มเปิดใจคุยมากขึ้นอะไรประมาณนี้ทำให้ความกำหมัดในช่วงแรกๆมันได้ค่อยจางหายไป และข้อดีอีกอย่างที่มันตามมาหลังจากที่ความสัมพันธ์ของตัวละครมันเพิ่มขึ้นนั่นก็คือพวก moment ต่างๆไม่ว่าจะเป็น moment service หวานๆน้ำตาลหกชิลๆสบายๆเฮฮาคือมาหมดเลยจากที่แรกๆมีแต่ moment กำหมัด โอเคข้อดีของมันก็คงจะมีประมาณนี้ต่อมามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างคือตอนที่ผมด่าไปแรกๆอันนั้นไม่นับเป็นข้อเสียนะครับเป็น first impression ความรู้สึกแรกแต่เนี้ยจะเป็นข้อเสียหลังจากที่ผมได้ดูอนิเมะเรื่องนี้จบไปแล้วอย่างแรกคือมุกที่แม่งเอามาใช้ คืออนิเมะอ่ะมันจะมีการเล่นมุกเป็นช่วงๆเช่นมุกพระเอกกูโดนต่อยมุกพระเอกกูโกรธหรือไม่ก็เป็นมุกพังข้าวของจนเสียหายอะไรพวกเนี้ยคือมันฮามันตลกแต่ยิ่งเวลาผ่านไปผมว่ามันเริ่มใช้บ่อยเกินไปแล้วอะไรอะไรพระเอกกูก็โดนต่อยอะไรอะไรพระเอกกูก็โกรธอะไรอะไรแม่งก็พังบ้านเมืองเสียหายคือแรกๆขำหลังๆกูเริ่มแข็งอ่ะผมหมายถึงมือกำหมัดหนักมาก ข้อเสียที่สองคือเรื่องของปมคือหลายๆปมของตัวละครมันทำออกมาได้ดีจริงๆอะแหละแต่ว่ามันจะมีบางจุดที่มันแอบตังหงิดใจผมนิดๆแหละเช่นปมบางอย่างแม่งโคตรดุเดือดต่างฝ่ายต่างด่ากันทำร้ายกันไม่หยุดแต่แม่งตัดจบด้วยการให้ทั้งสองคนมาคุยกันประมาณสองนาที What the fuck หรือว่าบางปมมันทำออกมาได้ดีมากคำพูดของพระเอกหรือว่าคำพูดของตัวละครต่างๆมันกระแทกเข้ามาในใจจนผมเกือบซาบซึ้งแต่ว่าบทสรุปของมันกลับจบง่ายๆเพียงแค่ตัวละครกระทำการบางอย่างให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็น แค่นี้ ข้อเสียที่สามการเติบโตของตัวละครขึ้นหลายๆปมอ่ะพอได้รับการคลี่คลายตัวละครมักจะเติบโตมากขึ้นแต่ว่ามันจะมีอยู่บางตัวละครที่ถึงได้รับการคลี่คลายไปแล้วมันก็ยังไม่เติบโตขึ้นยังทำตัวเหมือนเดิมและที่น่าตลกเลยคือพอแม่งทำตัวเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บผ่านไปประมาณ สามสี่ ตอนอนิเมะมันก็จะเอาปมอันนี้กลับมาขยี้อีกรอบคือเชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่รู้ว่าผู้สร้างเขาลืมหรือว่าเขาจงใจเอามาขยี้ซ้ำกันแน่แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือถ้าเกิดว่ามึงมีเวลาว่างพอจะเอาปมตัวละครมาเล่นซ้ำถึงสองรอบถ้างั้นมึงเอาเวลาไปสร้างเหตุการณ์ใหม่สร้างปมใหม่เพื่อเพิ่มความน่าสนใจมันไม่ดีกว่าเหรอเพราะสุดท้ายแล้วการที่แม่งเอาปมเดิมมาขยี้ซ้ำอีกรอบพระเอกของเรามันก็ช่วยโดยการใช้วิธีเดิมแล้วมันดูฮาจะอยู่ที่ว่าการเอาปมเดิมมาขยี้ซ้ำอ่ะมันช่วยให้ตัวละครตัวนั้นเติบโตขึ้นถ้าดียังไงผมว่ามันก็ตลกอยู่ดีอ่ะ ข้อเสียอย่างที่สี่การเปลี่ยนเวหรือการเปลี่ยนเส้นทางนั่นแหละอธิบายง่ายๆโดยปกติอนิเมะแนวโรแมนต์ส่วนใหญ่กว่าที่พระเอกจะรู้ตัวว่าฝ่ายหญิงมาชอบตัวเองหรือกว่าที่พระเอกจะรู้ว่าตัวเองชอบฝ่ายหญิงมันก็ต้องปาไปช่วงท้ายหรือไม่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่เข้าใจความรู้สึกกันยันจบแต่สำหรับเรื่องเนี้ยพอดูไปได้เกินครึ่งเรื่องอะทางฝ่ายหญิงจะรู้ตัวว่าตัวเองชอบพระเอกและฝ่ายพระเอกก็รู้ตัวว่าฝ่ายหญิงมันมาชอบซึ่งด้วยความที่ว่าอนิเมะแนวโรแมนต์ที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจความรู้สึกกันและกันมันมีค่อนข้างน้อยถ้าให้ผมเกิดความสนใจว่าเหตุการณ์ต่ออย่างเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะฝ่ายหญิงจะลุกหนักแค่ไหนฝ่ายพระเอกจะตอบโต้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าพอผมได้ดูตอนถัดไปเท่านั้นแหละไอสัตว์ปรากฏว่าไอเส้นทางที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันแม่งโดนตัดทิ้งฉับพระเอกนั้นคิดว่าการที่อีกฝ่ายหนึ่งมาชอบตัวเองเป็นแค่เรื่องล้อเล่นและจากนั้นพระเอกของเราก็กลายเป็นพระเอกตามสไตล์อนิเมะซื่อบื้อก็คือคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่มีทางมาชอบตัวเองได้ ไอสัตว์เอ้ยทำไปทำไมคืออุตส่าห์ไปเวที่น้อยเรื่องจะทำกันแต่สุดท้ายก็เหมือนอยากถอยหลังกลับซะก่อนกลายเป็นเวที่คุณสามารถเห็นได้ผ่านอนิเมะหลายๆเรื่องคือพระเอกซื่อบื้อและฝ่ายหญิงก็ต้องลุกเรื่อยๆจนกว่าพระเอกจะรู้ตัวทั้งที่ก่อนหน้านี้อนิเมะมันทำให้พระเอกรู้ตัวเนี่ยนะเฮ้ยคือถ้าจะทำอย่างเงี้ยให้พระเอกมันซื่อบื้อไปตั้งแต่แรกเลยเถอะ และเรื่องสุดท้ายอันนี้ไม่ใช่ข้อดีและก็ไม่ใช่ข้อเสียแต่เป็นสิ่งที่ผมปรารถนาคือพระเอกมึงจะคู่กับใครก็ได้แต่ไม่เอาหัวฟ้ากูขอแค่นั้นพอ คือทั้งสี่คนเนี้ยมันมีแววชอบพระเอกมากที่สุดแล้วเพราะงั้นกูขอให้ตอนจบพระเอกเลือกหนึ่งในสี่คนนี้ไม่ต้องเอาหัวฟ้าเข้ามาร่วมเพราะดูยังไงไอ้หัวฟ้ากับพระเอกมันไม่มีทางเข้ากันได้ เอ๊ะเดี๋ยวนะในเรื่องแฟนห้าพระเอกมันก็ได้คู่กับคนที่ไม่น่าเข้ากันได้ ถ้างั้นในเรื่องนี้เองก็ มึงอย่านะกูขอร้อง ไม่อย่างนั้นจากแปดเต็มสิบมันจะเหลือสามเต็มสิบ โอเค จบแล้วมาสรุปโดยรวมกัน นี่คืออนิเมะที่ถึงแม้องค์ประกอบโดยรวม มันจะไม่ต่างกับอนิเมะในแนวเดียวกัน แต่ First Impression ก็ชวนกำหมัดชิบหาย แต่พอผ่านไปได้สามตอน เราจะได้เห็นการเติบโตของตัวละครที่เพิ่มมากขึ้น ฉากเหตุการณ์ที่มีความหลากหลาย ปมต่างๆที่มีความสนุก และความสัมพันธ์ของตัวละครที่เพิ่มมากขึ้นทำให้โดยรวมนี่คือเมะที่สนุก และควรค่าแก่การหามาลองดู และสำหรับใครที่กลัวว่าพระเอกในเรื่องนี้มันจะซื่อบื้อเกินไปจนทำให้หลายๆซีนมันออกมาไม่สนุกหรือเปล่า ผมก็จะบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างนั้น ถึงพระเอกของเรามันจะแอบมีโมเมนต์บื้อๆอยู่บ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่พระเอกนั่นแหละตัวแบก ถ้าไม่มีพระเอกในเรื่องนี้ ผมก็คงดูไม่จบอะ ตามนั้นเลขคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาด พูดขัดใจ หรือพูดงงตัวไหน ก็ขออภัยไว้ด้วย ย้ำว่าทั้งหมดที่ผมพูดไปเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวสำหรับคุณที่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้จบไปแล้วรู้สึกยังไง ก็เม้นคุยกันได้ ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
あなたと私似た者同士、いつになっても大人になれない同士、ずっと変わらずに二人一緒にいられたらいいのに。